กราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ รวมถึงผู้ที่เข้ามารับชมนะครับพี่ๆพระเครื่องเล่นแค่ชอบนะครับ วันนี้มาเปิด อี พี ที่ ยี่สิบสาม นะครับพี่ๆองค์ละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ บวกค่าจัดส่งบ้านละ ห้าสิบ บาทนะครับพี่ๆช่องทางการติดต่อยังคงเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ พระเครื่องเล่นแค่ชอบนะครับ สนใจขอรูปภาพเพิ่มเติมนะครับ แอดไลน์ผ่านเบอร์โทรนะครับ ที่ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง แปด นะครับ พี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางให้นะครับ นี่นะครับช่องทางการติดต่อนะครับพี่ๆชอบสนใจองค์ไหนรายการไหนนะครับ ทักทายผ่านไลน์กันเข้ามาได้นะครับพี่ๆยังไงผมก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมอยู่นะครับ ช่วยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ ให้หน่อยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ และก็เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปวิดีโอใน อี พี ต่อๆไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมกันที่รายการแรกเลยนะครับพี่ๆเดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมกันที่รายการแรกเลยนะครับ ใน อี พี ที่ ยี่สิบสาม นะครับ หนึ่งร้อย บาทนะครับ องค์ละ หนึ่งร้อย นะครับ บวกค่าจัดส่งบ้านละ ห้าสิบ บาทนะครับ นี่นะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ เอ่อ เป็นเหรียญเจริญพรนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับพี่ๆพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ เหรียญนี้นะครับ นี่นะครับ เหรียญเจริญพรบนนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นรายการที่สองนะครับ พี่ๆ รายการที่สองนะครับ เอ่อ เป็นพระเนื้อว่านหลวงปู่ทวดนะครับ นี่นะครับ เนื้อว่านหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ พี่ๆ นี่นะครับ เนื้อว่านปีเก้าเจ็ดนะครับ นี่นะครับ องค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับ อี พี นี้นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สามนะครับ พี่ๆ รายการที่สามนะครับ นี่นะครับ เอ่อ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะครับ พี่ๆ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับ พี่ๆ นี่นะครับ หูเชื่อมนะครับ เหรียญนี้ นี่นะครับ เหรียญหลวงพ่ออีนะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นรายการที่สี่นะครับ พี่ๆ นี่นะครับ รายการที่สี่นะครับ เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ขี่ไก่นะครับ พี่ๆ นี่นะครับ ขี่ไก่เบรกนะครับ พิมพ์นี้ไก่เบรกนะครับ นี่นะครับ อุดผงเดิมนะครับ พี่ๆ นี่นะครับ รายการที่สี่นะครับ ต่อไปจะเป็นรายการที่ห้านะครับ พี่ๆ รายการที่ห้านะครับ เอ่อ เป็นเหรียญพ่อท่านสังนะครับ พี่ๆ นี่นะครับ เหรียญพ่อท่านสังนะครับ วัดหัวหลุงนะครับ รายการที่ห้านะครับ ต่อไปเป็นรายการที่หกนะครับ พี่ๆ รายการที่หกนะครับ นี่นะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับ รุ่นขุดสะใหญ่นะครับ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ พี่ๆ นี่นะครับ ขุดสะใหญ่หลวงปู่เผือกนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดนี่นะครับเออเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับพี่ๆนี่นะครับ เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ นี่นะครับ รายการที่เจ็ดนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่แปดนะครับพี่ๆรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดเป็นจอบใหญ่นะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ พี่ๆนี่นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่เก้านะครับ รายการที่เก้าเป็นพระปิดตาอาจารย์เปิงนะครับพี่ๆนี่นะครับ พระปิดตาอาจารย์เปิงนะครับ รายการที่เก้านะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบนะครับพี่ๆนี่นะครับ รายการที่สิบนะครับ เป็นพระปิดตานะครับ หลวงพ่อป้องนะครับ วัดหลุมดินนะครับพี่ๆเนื้อเมฆพัดนะครับ นี่นะครับ พระปิดตาหลวงพ่อป้องนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับ รายการที่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ นี่นะครับพี่ๆเหรียญนี้เป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับ เหรียญหลวงพ่อคงนะครับ วัดบางกระพร้อมนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองนะครับพี่ๆรายการที่สิบสองนะครับ นี่นะครับ เป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับพี่ๆนี่นะครับ พระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์หกชั้นอกตันนะครับพี่ๆนี่นะครับหกชั้นอกตันนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามนะครับ นี่นะครับ รายการที่สิบสามเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆนี่นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับพี่ๆนี่นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่สิบสี่นะครับ นี่นะครับ รายการที่สิบสี่เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อจันทร์นะครับพี่ๆเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อจันทร์นะครับ นี่นะครับพี่ๆต่อไปนะครับ เป็นรายการที่สิบห้านะครับ นี่นะครับ รายการที่สิบห้าเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆพระสมเด็จเนื้อดินนะครับ เป็นของหลวงพ่อโหน่งนะครับ องค์นี้ เนื้อดินนะครับ หลวงพ่อโหน่งวัดคลองมาดันนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพนะครับพี่ๆต่อไปเป็นรายการที่สิบหกนะครับ นี่นะครับ รายการที่สิบหกเป็นพระเนื้อชินนะครับ พิมพ์นารายณ์ทรงปืนนะครับพี่ๆนี่นะครับ เป็นเนื้อชินเงินแก่ตะกั่วนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับเอ่อเป็นเหรียญพญาพิชัยดาบหักนะครับพี่ๆนี่นะครับ เหรียญพญาพิชัยดาบหักนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับเป็นรายการที่สิบแปดนะครับ นี่นะครับรายการที่สิบแปดเป็น รูปหล่อนะครับพระพุทธชินราชนะครับรุ่นอินโดจีนนะครับพี่ๆองค์นี้เป็นพิมพ์ต้อนะครับ นี่นะครับ ผิวน้ำทองนะครับพี่ๆใต้ฐานตอกโค้ดนะครับนี่นะครับ รายการที่สิบแปดนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้านะครับพี่ๆรายการที่สิบเก้าเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆนี่นะครับต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบนะครับพี่ๆรายการที่ยี่สิบนะครับ นี่นะครับ รายการที่ยี่สิบเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานนะครับเออองค์นี้เป็นพิมพ์ขี่ครุฑนะครับพี่ๆนี่นะครับพระเนื้อดินนะครับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับพิมพ์ขี่ครุฑนะครับนี่นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นพระสมเด็จพิมพ์แหวกม่านนะครับหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆองค์นี้ นี่นะครับ สมเด็จพิมพ์แหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะครับพี่ๆนี่นะครับรายการที่ยี่สิบสอง เอ่อเป็นพระเนื้อผงนะครับพิมพ์เจ้าสัวนะครับหลวงปู่บุญนะครับพี่ๆนี่นะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะครับนี่นะครับรายการที่ยี่สิบสามเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับพี่ๆนี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับรายการที่ยี่สิบสามนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะครับพี่ๆรายการที่ยี่สิบสี่เป็นพระสมเด็จนะครับ องค์นี้เป็นวัดระฆังนะครับ พิมพ์เจดีนะครับพี่ๆนี่นะครับ วัดระฆังพิมพ์เจดีนะครับต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะครับพี่ๆนี่นะครับรายการที่ยี่สิบห้า เอ่อเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับนี่นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับพี่ๆนี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะครับ นี่นะครับรายการที่ยี่สิบหกเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับพี่ๆหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ นี่นะครับรายการที่ยี่สิบหกนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับพี่ๆนี่นะครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดเป็นพระปิดตานะครับพี่ๆหลวงพ่อทับนะครับวัดทองนะครับพี่ๆนี่นะครับปิดตาหลวงพ่อทับนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะครับ นี่นะครับรายการที่ยี่สิบแปดเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับองค์นี้เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับพี่ๆนี่นะครับเตารีดหลวงปู่ทวดเนื้อเมฆพัดนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะครับพี่ๆรายการที่ยี่สิบเก้า เอ่อเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆพระสมเด็จนะครับนี่นะครับ รายการที่ยี่สิบเก้านะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับเป็นรายการที่สามสิบนะครับพี่ๆนี่นะครับรายการที่สามสิบนะครับเป็นพระวัดอนงนะครับพี่ๆเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับนี่นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับรายการที่สามสิบเอ็ดเป็นพระมเหสวนนะครับพี่ๆนี่นะครับ พระมเหสวนนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบสองนะครับ นี่นะครับรายการที่สามสิบสองเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับพี่ๆนี่นะครับเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับวัดเชิงเลนนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบสามนะครับ นี่นะครับรายการที่สามสิบสามเป็นพระปิดตานะครับพิมพ์ว่าวจุฬานะครับพี่ๆนี่นะครับ พระปิดตาพิมพ์ว่าวจุฬานะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบสี่นะครับพี่ๆนี่นะครับรายการที่สามสิบสี่เป็นพระขุนแผนบ้านกลางนะครับพายคู่นะครับพี่ๆนี่นะครับพายคู่นะครับบ้านกลาง นี่นะครับ สวยเดิมนะครับพี่ๆต่อไปเป็นรายการที่สามสิบห้านะครับ นี่นะครับรายการที่สามสิบห้าเป็นพระมเหสวนนะครับพี่ๆนี่นะครับพระมเหสวนนะครับรายการที่สามสิบห้านะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่สามสิบหกนะครับ นี่นะครับรายการที่สามสิบหกเอ่อเป็น พระหล่อโบราณหลวงพ่อเพชรนะครับพี่ๆนี่นะครับ พิมพ์สามเหลี่ยมนะครับ นี่นะครับพระหล่อโบราณหลวงพ่อเพชรนะครับ นี่นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะครับพี่ๆรายการที่สามสิบเจ็ดนะครับนี่นะครับเป็นพระปิดตานะครับพี่ๆเอ่อ ไม่ทราบที่นะครับองค์นี้ไม่ทราบที่จริงๆนะครับพี่ๆนี่นะครับ พระปิดตาเนื้อผงนะครับคุกรักนะครับนี่นะครับ เป็นผงคุกรักนะครับ รายการที่สามสิบเจ็ดนะครับต่อไปเป็นรายการที่สามสิบแปดนะครับพี่ๆนี่นะครับรายการที่สามสิบแปดนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโมนะครับพี่ๆหลวงพ่อโมวัดสามจีนนะครับ นี่นะครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่อโมนะครับ นี่นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับพี่ๆหูเชื่อมนะครับ นี่นะครับต่อไปเป็นรายการที่สามสิบเก้านะครับพี่ๆรายการที่สามสิบเก้าเอ่อเป็นพระปิดตานะครับพี่ๆนี่นะครับเนื้อเมฆ ขสิทธิ์นะครับพี่ๆนี่นะครับ เป็นของหลวงพ่อทับนะครับ ต่อไปนะครับ รายการที่สี่สิบ นี่นะครับ รายการที่สี่สิบนะครับเอ่อเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับพศสองสี่เจ็ดศูนย์นะครับพี่ๆเหรียญนี้นะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับเป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับรายการที่สี่สิบเอ็ดเอ่อเป็นเหรียญใบพุทรานะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพี่ๆนี่นะครับเหรียญใบพุทรานะครับหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับพี่ๆ ต่อไปนะครับเป็นรายการที่สี่สิบสองนะครับ นี่นะครับรายการที่สี่สิบสองเป็นพระปิดตานะครับพิมพ์แขนชิดนะครับหลวงปู่สุขนะครับ วัดปากคลองมะขามเท่านะครับพี่ๆนี่นะครับ ปิดตาแขนชิดนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบสามนะครับ นี่นะครับรายการที่สี่สิบสามเป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับวัดหนองบัวนะครับพี่ๆนี่นะครับปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับเนื้อผงจุ่มรักนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบสี่นะครับ นี่นะครับรายการที่สี่สิบสี่เอ่อเป็นพระหล่อโบราณนะครับอันนี้เป็นของอาจารย์แจ๊ะนะครับ นี่นะครับ อาจารย์แจ๊ะครึ่งซีกนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับเป็นรายการที่สี่สิบห้านะครับ นี่นะครับรายการที่สี่สิบห้าเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆนี่นะครับจอบเล็กนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับพี่ๆจอบเล็กนะครับต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบหกนะครับ นี่นะครับรายการที่สี่สิบหกเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับรายการที่สี่สิบเจ็ดเอ่อเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับออกวัดห้วยเขนนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ นี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับออกวัดห้วยเขนนะครับ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะครับพี่ๆต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบแปดนะครับนี่นะครับรายการที่สี่สิบแปดเป็นพระสมเด็จนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆนี่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบเก้านะครับ นี่นะครับรายการที่สี่สิบเก้าเป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายนะครับพี่ๆนี่นะครับเหรียญพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่ห้าสิบนะครับพี่ๆรายการที่ห้าสิบนะครับ เอ่อเป็นพระชัยวัฒน์นะครับพี่ๆพระชัยวัฒน์นะครับองค์นี้เป็นของหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับพี่ๆนี่นะครับ พระชัยวัฒน์นะครับ ต่อไปนะครับเป็นรายการที่ห้าสิบเอ็ดนะครับพี่ๆนี่นะครับรายการที่ห้าสิบเอ็ดเป็นพระสมเด็จนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับนี่นะครับ นี่นะครับพี่ๆ นี่นะครับ อ่าพระเครื่องเล่นแค่ชอบนะครับ วันนี้ มาใน อี พี ที่ ยี่สิบสาม นะครับ องค์ละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ บวกค่าจัดส่งบ้านละ ห้าสิบ บาทนะครับพี่ๆนี่นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับพี่ๆ พระเครื่องเล่นแค่ชอบนะครับ สนใจขอรูปภาพเพิ่มเติมนะครับ แอดไลน์ผ่านเบอร์โทรนะครับที่ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง แปด นะครับ พี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางให้นะครับ นี่นะครับ จัดส่ง อี เอ็ม เอส ด้วยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ชอบสนใจองค์ไหนรายการไหนนะครับ พี่ๆทักทายผ่านไลน์กันเข้ามาได้นะครับยังไงผมก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมอยู่นะครับ ช่วยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ ให้หน่อยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ และก็เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการจัดทำคลิปวิดีโอใน อี พี ต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมกันนะครับ สวัสดีครับ